เออสวัสดี สวัสดี ไป เริ่มต้นคลิปมันก็นานพอไปแล้วใช่ไหมท่านผู้ชมใช่
ไงไปอ่ะ
รอให้เพื่อนมันเข้าไปก่อนไปรอให้เพื่อนเข้าไปก่อน แล้วไอ้นี่มันมาเยอะมาทุกตายเลยไอ้เนี่ย
โอ้ยหนูอะไรเยอะแยะวะ
ไอ้นี่มันมาทุกตายเลยเนี่ย
อะไรอ่ะ
โอ้ ไอเนี่ย
ไอไหน
ไอ้นี่เนี่ยไอ้นี่เนี่ย
อ๋อ
ไอ้ตาล ไม่เนี่ยใส่หน้ากากแก๊สเนี่ยเลือดไม่ลด
รอ ไม่จริงอ่ะไอ้ใบมันมั่ว
ดิสลืมเข้านะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่
มันก็บอกอยู่เนอะ อูกาอูกากาอูกูกากาอูกากาอูกากาอูกูกากา อูกาอูกาอูกาอูกูกากา เย้ เย้
นี่ก็จะเล่นอะไรนักหนาก็ไม่รู้เนี่ยเบื่อแล้วเนี่ยชักเริ่มเบื่อแล้วชักเริ่มรำคาญแล้ว ชักจะไม่ไหวแล้วนะ
อะไร
เร็ว
อะไรอะ
หลายรอบแล้วเย่เย่เย่เนี่ย
มาละ
เร็ว
หา เฮ้ยถังน้ำเพลิง
เก็บหมด
ใครมันเลวแย่งซีนอยู่แล้วอะ
แล้วทำไมพี่จะตายไป
ฮะ
ทำไมพี่จะตายเนี่ย
น่าจะหิวอาหารหิวน้ำมั้ง
อ๋อน้ำน้ำน้ำ หิวพี่จะตายไอ้ไบ
อ่ะนี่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 เนี่ยเนี่ย
มึงไปไหนก็ไปไป
ส่งดอกกุหลาบให้ดอก
ขอบคุณมากครับพี่ ไอ้ไบพี่จะตาย ไอ้ไบตัวอะไรเนี่ย ไอ้ไบ
นี่นี่นี่พี่มาอยู่นี่เนี่ยน้ำอยู่นี่น้ำอยู่นี่
ไหนไหนไหน พี่ตายไบไอ้ไบพี่จะตายไอ้ไบไอ้ไบไม่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันก็จะตายเหมือนกันในมังมุมเนี่ย
ไอ้ไบ เออเออเออ
โอ้
เอา
ยมันเต็มเลยเนี่ย
พี่เกิดแล้วเหรอไบ
ไว้ชุบพี่
ไอ้ไบแล้วอะไรติดเต็มเลยนะ
ทำไมไว้เดินช้าจัง ไหน <laughs> พี่ซื้อแบนเนตให้ใบหน่อยได้ไหม
ไม่มีตังค์
มีตั้ง600นะ
อันนี้รหัสใหม่มั่วแล้วเนี่ยนะอันนี้มั่วนะ
ไม่ใช่เนอะ
มั่วนะอย่ามั่วนะ เอาไป
พี่ซื้อแบนเนตให้ใบ พี่ซื้อแบนเนตให้ใบหน่อยได้ไหมได้ชุบชีวิตใบอะ แบนเนตอะ
โอ๊ย ได้ได้ได้ไหนไหน
แล้วใบหายตัวเตี้ยแล้วเหรอ
รำคาญไบร์ทไหมพี่อ้ำ
เออตายแล้วเนี่ยเริ่มชักจะไม่ไหวแล้วเนี่ย ดูดิ
ท่าอะไร
ถ้าน้ำท่วมแล้วก็ตาย
เอ้า
ไบร์ทพูดมาก555
ไม่รู้นะ โอ้ห้องเดิมนี่หว่าโอ้ยเรื่องผีนี่ก็มาเยอะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันมาไม่ได้โอ้โห กลัวอะไรวะฮะ
งั้น
กลัวอะไรกลัวอะไร
ผีโรบอกทำไมมันโง่จังอะดูดิ <laughs> ไปติดตู้เสื้อผ้า
โอ๊ย
อะไรวะผีผีผีไอ้นี่เทียนเทียน เทียนไม่ใช่ไอ้นี่โอ้ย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 
น้องหลอนอีก
ของดีควรเก็บไว้เลยนะ ว้ายหนูมาจากไหน โอ้หนูมาทำไม
เสียงว่าของดี
เปิดอาหารไงอ่ะไอเนี่ยบอกว่าเปิดอ้าวแบบ นี่นี่โอ้ยนี่นี่นี่น้ำน้ำน้ำ
เสียงว่าของดีแต่หนูออกมาจึมเลย
เออ โอ้ นี่นี่นี่พิซซ่าพิซซ่า โอ้กินเองอีกโอ้ ลิง โอ้
ไบร์ทโดนและ
ไอ้ไว้ก็จะตายไอ้ไว้ไอ้ไว้
พี่
โอ้ย
ไป
เดี๋ยว